สวัสดีครับ FC พี่น้องนะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็ทักทายนะครับ FC คือเก่านะครับ บ่ไปไสพี่น้อง ช่วงนี้ก็อยู่บริเวณโรงดินปลูกครับ คือตื่นเช้ามานะครับ ก็มาทำงานนะครับ วันนี้ก็เช้ามืด เช้ามืดนะครับ วันนี้ก็จะไปที่อุบลราชธานีนะครับ ใส่รถคันนี้พี่น้อง FC ครับ เต็มที่ครับมื้อนี้ก็จัดเต็มไปอีกนะครับ ไปที่จังหวัดอุบลพี่น้อง FC ท่านใดที่อยู่อุบลก็คอมเมนต์ทักทายกันมาได้นะครับ ก็คือ ลมพัดวีวีพี่น้องตอนนี้บ้านเฮานะครับ ลมพัดวีวีนี่นะครับ กำลังเกี่ยวข้าวนะครับ ทำให้นึกถึงพี่น้อง นึกถึงสมัยก่อนนะครับ การเกี่ยวข้าวสมัยก่อนนี่นะครับ ตั้งแต่ยังบ่มีเครื่องจักรนะครับ ก็เกี่ยวมือครับ เกี่ยวมือแล้วก็เอาเป็นฟอน เอาเป็นมัดนะครับ เป็นมัดเป็นฟอน มันแห้งก่อนนะจั่งไปมัดเด้พี่น้อง เฮ็ดเป็นฟอนได้นะครับ ตากแดดไว้ เมื่อมันแห้งนะครับ เพิ่นก็ไปมัดนะครับ ไปมัดข้าวก็ใช้ตอก ตอกก็มาจาก ไม้ไผ่นะครับ ทุกมื้อนี้บ่มีแล้วพี่น้อง การสิมานั่งจักตอกนะครับ ตอกซุมื้อนี้ซื้อเอาเบิดครับ สมัยก่อนนี่ต้องเฮ็ดเอานะครับ คือผู้ชายนะครับ ต้องเฮ็ดเป็นนะครับ ซุมื้อนี้บ่มีพี่น้อง บ่มีแล้วนะครับ ซื้อเอานะครับ เพราะว่าใช้ตอกอะบ่ได้ใช้หลายคือเก่าแล้วนะครับ ก็คือมันใช้รถเกี่ยว นะครับ การใช้ตอกก็สิใช้น้อยลง อาจสิมัดแค่ปากกระสอบ หรือว่านะครับ ที่ยังใช้มือเกี่ยวอยู่ก็สิเป็นนาที่ว่าน้ำมันยังบ่แห้งนะครับ รถเกี่ยวลงบ่ได้ คนก็สิไปเกี่ยวมือ แล้วก็เอาตอกมัดเป็นฟอน นะครับ มัดเป็นฟอนแล้วนะครับ ก็เก็บขึ้นมาไว้ที่ลานนะครับ มารวมกันก่อน กองกันก่อน กองกันแล้วนะครับ เก็บมาเบิดแล้วนะครับ ก็มาตีข้าวพี่น้อง มาฟาดข้าว ภาษาอีสานก็ฟาดข้าว การฟาดข้าวนะครับ เฮาก็สินอนเฝ้ารอมข้าว สมัยก่อนนี่ต้องนอนเฝ้า เพราะย้านหยังติ เพราะย้านคนมาลักเอาข้าวนะครับ ข้อแรกเลยย้านคนมาลักเอาข้าว ข้อที่สองก็คือบางทีนะครับ นาอยู่ไกลนะครับ การคมนาคมสมัยก่อนนะครับ มันไม่เหมือนสมัยนี้ ไม่มีรถยนต์นะครับ อย่างดีที่สุดก็แค่จักรยานนะครับ ขี่ไปพี่น้อง ปั่นไป ซุกล้อกันไป กว่าสิฮอดนา มันเสียเวลาไปครึ่งมื้อแล้วนะครับ คนสมัยก่อนก็เลยนิยมพี่น้อง นิยมไปนอนนานะครับ ช่วงทำไร่ทำนานี่ไปนอนนา การนอนนาสมัยก่อนนี่ ช่วงตีข้าวฟาดข้าวนี่นะครับ ก็จะวิ่งว่าวนะครับ ว่าวภาคอีสานก็สิมีสนูพี่น้อง ให้มันเสียงดื้อๆๆๆไปนะครับ ว่าวแต่ละหม่องแต่ละบ่อนก็สิมีเอกลักษณ์เด้ครับ เอกลักษณ์ แล้วก็การเรียกจะไม่เหมือนกันนะครับ ไอ้ว่าวตัวไอ้กลมๆนะครับ มีกลมๆ บ้านผมจะเรียกว่าว่าวลูกมนนะครับ ไอ้ที่เป็นหางลงมานะครับ จะเรียกว่าหางแหลวนะครับ แต่ละพื้นที่ก็สิเอิ้นบ่คือกันพี่น้อง คือสมัยก่อนนี่นะครับ ไผนอนนานี่นะครับ ต้องเฮ็ดว่าวแล้วก็เสียงสนูนะครับ สนูนี่ก็เฮ็ดมาจากหวายนะครับ เอาหวายมาเหลานะครับ หรือว่าบางคนก็เอาใบตาล แต่ว่าใบตาลสิบ่ทนครับ แต่สมัยนี้สมัยใหม่นี่เขาใช้ไอ้พลาสติกนะครับ ที่รัดของมานะครับ มาทำนะครับ ก็เกิดเสียงแต่ว่านะครับ กะดังบ่ดีบ่ม่วนเท่าหวายพี่น้อง หวายนี่คือมันใช้คนเหลานี่นะครับ ฝีมือในการเหลานี่นะครับ มันจะเฮ็ดให้เสียงมันแต่ละคนนี่สิบ่คือกันเด้พี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดสนูม่วนนะครับ เสียงม่วน บางคนก็เสียงบ่ม่วนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการเหลานะครับ แล้วก็สินอนฟังเสียงสนูพี่น้องว่า โอ้ ว่าวผู้ใดคือดังม่วนแท้ เสียงสนูผู้ใดคือดังม่วน สมัยก่อนสิเป็นจั่งซั้นนะครับ แต่สมัยซุมื้อนี้มันบ่มีครับ มันบ่มีแล้วนะครับ เกี่ยวข้าวนี่ก็คือเกี่ยวมื้อเดียวแล้วเรียบร้อย สมัยก่อนนี่เกี่ยวเป็นเดือนนะครับ แล้วก็จะมีการลงแขกเกี่ยวข้าวหรือวานกันมาพี่น้อง เพื่อใช้แรงงาน เราไปซอยเพิ่น เพิ่นก็มาใช้แทนเรา เพิ่นก็มาซอยเรา ประมาณนี้นะครับ สมัยนี้มันบ่เห็นแล้ว สมัยก่อนนี่เกี่ยวข้าวลงแขกหรือข้าววานนี่ วานกันมาเกี่ยวนี่นะครับ ม่วนพี่น้อง เกี่ยวกันนี่ 30-40 คนนะครับ ยามตกเที่ยงมาก็ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเหิมใส่กับบักกอก บักกอกนี่ก็ไปหาเก็บเอาพี่น้องนำโพนนี่ล่ะ บักกอกกำลังสุกนะครับ แล้วก็ตำบักหุ่งกินกับใบไอ้กระเทียมพี่น้อง เพราะว่าสมัยก่อนนี่คือปลูกผักปลูกหยังกินกันเองนะครับ อยู่นำฮั้วนำโพนนะครับ ปลูกผักกระเทียมใบกำลังอ่อนๆ ก็มากินกับตำบักหุ่งแซ่บครับ อร่อยมาก เป็นวัฒนธรรมที่มันหายสาบสูญไปแล้วก็ว่าได้พี่น้อง หรือบางพื้นที่เขาอาจจะยังมีอยู่นะครับ แล้วการเกี่ยวข้าวนี่นะครับ ลงแขกเกี่ยวข้าวนี่ ก็สิดักนกขุม ซุมื้อนกขุมบ่มีเด้พี่น้อง มีแต่รูปเด้ ไอ้ตัวจริงนกขุมนี่ ต่อไปนี่จะวาดบนผนังนะครับ ให้เด็กมันดูนะครับ นกคุ่มนี่หายากนะครับ เอาซิงพี่น้องไปดักไว้อยู่นำมุมนะครับ นำมุมนานี่แหละ เอาซิงไปดักไว้ เกี่ยวกันไปอ้อมกันไป นกขุมมันก็แล่น มันก็ตื่น ก็ไปติดซิง ยามตกแลงมาหลังจากเกี่ยวข้าวแล้ว ก็ไปลาบนกขุมสู่กันกินพี่น้อง หรือว่าเราสิเก็บแมงมันนะครับ คล้ายๆ กับตั๊กแตนนะครับ แมงมัน เกี่ยวกันไปเก็บกันไปนำ แต่ซุมื้อนี้นี่ บ่มีอะพี่น้อง แมงมันนี่ก็หายากนะครับ เพราะว่ามันถูกสารเคมีนะครับ นาสมัยก่อนนี่ใช้แต่ขี้งัวขี้ควายพี่น้อง บ่ได้ใช้สารเคมี ยาฆ่าหญ้าก็ไม่มี เพราะสมัยก่อนนี่เป็นนาดำนะครับ นาดำนี่หญ้าจะไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นก็ขึ้นหน่อยนะครับ แต่สมัยนี้นี่นาหว่านนี่หญ้ามันเยอะพี่น้อง ก็เลยใช้ยาฆ่าหญ้า ก็กลับมาทำลายชีวิตเราคือเก่านะครับ ทำนาสมัยซุมื้อนี้นะครับ ทำนาสมัยทุกวันนี้ก็คือเหมือนตุยผ่อนส่งพี่น้อง เหมือนตายผ่อนส่งไป เพราะว่าหยังติ เราก็ใช้สารเคมีนะครับ ในการเฮ็ดนา ปุ๋ยก็เป็นเคมี ยาฆ่าหญ้าก็เป็นเคมี สรุปสุดท้ายแล้วเฮาก็กินเข้ามาเป็นเคมี แล้วเราก็ป่วยกันอยู่ซุมื้อนี้ล่ะ เป็นมะหลอกมะเร็ง เป็นนั่นเป็นนี่นะครับ โรคภัยไข้เจ็บก็หลาย คนสมัยก่อนนี่พี่น้อง อายุยืนนะ ขนาดว่ากินปลาดิบนี่ คนสมัยก่อนนี่ชอบกินของดิบนี่ แต่อายุยืนกว่าคนสมัยนี้เด้ คนสมัยนี้นี่ กินแต่ของสุก แต่อายุสั้นลงนะครับ เพราะว่าได้รับสารเคมีจากการทำเกษตรนี่แหละนะครับ เหมือนตายผ่อนส่ง ทำเยอะยิ่งเก็บมาเยอะสารเคมีนะครับ เฮ็ดหลายแฮ่งเก็บเข้ามาหลายนะครับ มันบ่คือสมัยก่อนพี่น้องนะ แล้วก็ความสุขนะครับ เหมือนสมัยก่อนนี่ ต่อไปก็คือเฮาก็สิได้เว้าให้ลูกให้หลานฟังนะครับว่า สมัยก่อนมันมีจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ แต่สมัยนี้นี่ คือรถเกี่ยวลงไปเลยพี่น้อง ไร่ละ 600 700 ว่ากันไป เกี่ยวมื้อเดียวก็แล้ว ตากนำถนนนะครับ สมัยก่อนนี่ โอ๊ย พี่น้องเอ้ยนะครับ ตากฟ่อนข้าวจนมันแห้งครับ จั่งได้ไปมัด ไปมัดก็ไปกู้ขึ้นมา ไปกู้ขึ้นมาก็มาใส่ ตั้งเป็นรอม แข่งกันพร้อมเด้พี่น้องว่า รอมข้าวปีนี้ไผสิใหญ่กว่ากันนะครับ ข้าวผู้ใดสิงาม สมัยก่อนเป็นจั่งซั้น แต่สมัยนี้นี่บ่มีอะพี่น้องนะครับ สมัยซุมื้อนี้วัดกันที่อุ้มครับ รถเกี่ยวได้จักอุ้ม ปีนี้ ประมาณนี้ครับ ความสุขเล็กๆ นะครับ ที่มันหายไปกับตามกาลเวลานี่นะครับ มันเลือนลางไปซุมื้อพี่น้อง มันเลือนลางไปทุกวันนะครับ ต่อไปเราอาจสิเว้าให้ลูกให้หลานฟังนะครับว่า ก่อนจะมาเป็นข้าว สมัยก่อนต้องทำจั่งซั้นจั่งซี้เด้นี่ ก่อนที่จะมาเป็นข้าวนี่นะครับ ก็ต้องไปตกกล้า ได้ต้นกล้ามาแล้วก็ต้องไปถอน ถอนมาแล้วก็ต้องไปดำ ในขั้นตอนมันสิเป็นจั่งซี้นะครับ ดำแล้วก็ต้องเก็บเกี่ยว เกี่ยวมือ เกี่ยวหยังก็ว่ากันไปนะครับ สมัยก่อนความสุขนี่เยอะมากครับ มันบ่ได้เร่งรีบคือจั่งคนสมัยซุมื้อ คนสมัยทุกวันนี้นะครับ เร่งรีบนะครับ เร่งรีบทุกอย่างนะครับ เร่งรีบเพื่อหาเงิน หาเงินก็มา หาเงินมาใช้ ใช้แล้วก็หมดก็ไปหาเงิน วนอยู่จั่งซี้พี่น้อง วนลูปอยู่อย่างนี้นะครับ มันทำให้ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่ระหว่างทางเฮาเฮ็ดสูญหายไปนะครับ บางทีก็คิดถึงพี่น้อง คิดถึงเหมือนกันว่าอยากจะกลับไปวันวานเมื่อตอนเป็นเด็กนะครับ คิดถึงโพน ซุมื้อก็บ่เห็นแล้วพี่น้อง คิดถึงโพนบักขาม โพนบักสีดาที่เราเคยไปขึ้นกินตอนเป็นเด็กน้อย ซุมื้อนี้บ่เห็นแล้วครับ ธรรมชาติมันเปลี่ยนไป เพราะว่าการทำนา ซุมื้อนี้ก็ย้านเพิ่ม บ่ได้ ย้านบ่ได้ข้าวหลาย ก็เลยเพิ่มพื้นที่ในการปลูกข้าว โดยการใช้แทรกเตอร์นี่แหละ ดันโพนดันหยังออกนะครับ ทุกวันนี้โพนนี่ไม่มีแล้วพี่น้อง โพนนี่นะครับ อาจจะได้เว้าให้ลูกให้หลานฟังครับว่าโพนมันเป็นจั่งใดนะครับ บ่มีแล้วนะครับ โพนบักพริก โพนปลูกบักเขือ โพนปลูกข้าวโพดนี่ ไม่มีครับ ทุกวันนี้เป็นแค่ความหลังนะครับ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ขอบคุณ FC หลายๆครับ ที่เข้ามาเบิ่งช่องไอ้หนุ่มนอนนาครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ก็จะได้เตรียมสินค้าพี่น้อง ไปส่งที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เจอกันพี่น้องนะครับ ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ก็คอมเมนต์มาได้เด้อนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ